นี้จะเป็นเล้งหม้อไฟนะครับ กระดูกมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ยน้ำกระเด็น โอ้ย
เหลือมาเลย
เฮ้ย หลุดไปทั้งแผง
นี่อันนี้เป็นซุปหางหมูทุกคนลองกินเลยครั้งแรกอุ้ย
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เพิ่งเคยกินเหมือนกันเนาะ มันจะมีทั้งเอ็นทั้งเนื้อเนาะ มีเนื้อมีหนังมีเอ็นมีอะไรครบเลย
อืม
พริกเธอเดือดอีกแล้วหืม
หม้อไฟก็คือมาแบบจัดเต็มมากเครื่องในครบทุกส่วนเลยนะเสี่ยงจีคือมาแบบแน่นๆเลยเธอ
โอ้เชียงกีชิ้นใหญ่ๆกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ นะฮะ นี่ครับไส้อ่อนมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ
นี่ ต้องกินกับข้าวสวย
เนาะ แบบนี้ฮะ อือหือ
อือหื อ
นี่ฮะนี่ผมสั่งมาเพิ่มนะครับ เป็นหมูกรอบนะฮะอู้สุดจากหาดใหญ่ อือหือเสียงยังกับใครเคาะสังกะสีอะ <laughs> ใครอยากตามมานะครับ ร้านนี้จะชื่อ Fuchai เกาเหลาเลือดหมูนะครับ อยู่ที่ศรีราชานครนะครับ